พาหมาเที่ยวนครพนมพักที่ไหน ไปดูกันเลย
ทุกครั้งที่บ้านเรามาเที่ยวนครพนมนะคะ เราจะเลือกพักที่นี่ค่ะ โรงแรมแม่โขงเฮอริเทจเขาอนุญาตให้น้องหมาพักได้ค่ะ โรงแรมเขาตั้งอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ ขับรถไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงลานพญาศรีสัตนาคราชแล้วค่ะ บอกเลยว่าโรงแรมเขาเป็น pet friendly ที่แท้ true ค่ะ
เขาให้ถิ่นไปได้ทุกที่เลย ยกเว้นห้องอาหารใหญ่เท่านั้น
สำหรับคนเลี้ยงหมาเรื่องที่ซีเรียสที่สุดก็คือการที่พาน้องหมาลงมากินข้าวด้วย ไม่มีใครอยากทิ้งลูกไว้บนห้องคนเดียวหรอกค่ะ อีกอย่างเราก็ไม่อยากสลับกันลงมากินข้าวค่ะ เราอยากกินข้าวพร้อมกัน และโรงแรมนี้ก็คือตอบโจทย์บ้านเรามากๆเลยค่ะ เขาจัดห้องอาหารแยกไว้สำหรับคนที่พาน้องหมาน้องแมวมาด้วย เป็นห้องแอร์นะคะ อันนี้คือ love เลยค่ะ
แม่อย่าพูดนานถิ่นอยากกินแตงโมแล้วนะเนี่ย
เห็นแก่กินตลอดนะเราอะเวลามาพักที่โรงแรม kathin ก็จะได้กินแตงโมกับข้าวเปล่าเนี่ยแหละค่ะ
แตงโมที่โรงแรมนี้อร่อยมากๆ
อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เขามีอาหารให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ มีน้ำผักผลไม้ที่สกัดกันสดๆวันต่อวันด้วยนะคะ คือแบบอร่อยมาก และอีกอย่างที่แม่ชอบก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารใหญ่นะคะ ที่ไม่สามารถพาน้องหมาเข้ามาได้ มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างค่ะ รอบนี้พาคุณชาย kathin นอนห้อง President สักหน่อยค่ะ
มันก็ต้องสมฐานะกันหน่อย
แหมทำเป็นพูด ตังค์ไม่เห็นเคยจ่ายเลยแล้วอะ
อุ้ยแม่ไม่ต้องพูด อายเขาไปดูบริเวณรอบๆห้องกันดีกว่า ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มากๆ อันนี้เขาจะมีห้องโถงแยกแล้วก็มีห้องนอนอีกต่างหากไปดูในห้องนอนกันทาดาเตียงนอนน่านอนมากๆ โรงแรมมีเตรียมขนมไว้ให้ถิ่นด้วย love เลย
ไปดูห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนกันค่ะ แบบว่ากว้างมากค่ะ กว้างไม่กว้างก็ดูเอาเถอะค่ะ เอาที่นอนมาปูนอนได้แบบสบายๆเลย
แต่ตอนนี้แม่ช่วยเอาถิ่นออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหม ใจคอไม่ดีเลย
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าที่นี่เขาแถมตุ๊กตาด้วยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ นี่ถิ่นเอง
หมอนของที่นี่ก็คือให้แบบจุใจมากค่ะ จัดไป5ใบจุกๆ
เมื่อคืนถิ่นนอนสบายมากเลย มาดูบรรยากาศยามเช้าที่ระเบียงห้องพักกัน
วันที่เราไปก็มีฝนตกนิดหน่อยค่ะ
ฝั่งที่เราเห็นภูเขาทางโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะ โอ้โห หมอกอย่างเยอะอะ
ห้องนี้เขาจะมีอ่างจากุซี่ด้วยนะคะ
อ้าว ช็อต feel เลย ชมบรรยากาศดูดีๆ เอามาลงอ่างซะงั้น ใจคอไม่ดีเลยนะเนี่ย
แหมไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ได้อาบน้ำหรอก
โอ้ย ค่อยสบายใจหน่อย วิวจากห้องนี้เขาก็ดีไม่แพ้กันนะเนี่ย แม่ถิ่นอยากไปวิ่งเล่นที่สนามหญ้าข้างล่างอะ
ด้านหลังโรงแรมเขาก็จะมีสนามหญ้าเทียมให้เด็กๆได้วิ่งเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังโรงแรมกันเลยค่ะ happy สุดๆก็คงเป็น kathin เนี่ยแหละค่ะ วิ่งเล่นสนุกสนานเลย
ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยนะ แต่ว่าน้องหมาลงไม่ได้
เดินลงมานิดนึงก็จะเป็นถนนริมโขงค่ะ บรรยากาศดีมากเหมือนกัน
เราชมวิวแม่น้ำโขงแบบใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะ อากาศดีดีถิ่นชอบที่นี่มากๆเลย ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะ อนุญาตให้น้องหมาเข้าได้ มากะลองเขาน่ากินสุดๆเลยถิ่นแอบเมาแม่ดีกว่า แม่เขาบอกว่าชาเขียวมัทฉะอร่อยมาก แต่ถิ่นไม่ได้ชิมเลยอ่ะ ขนมเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยน่ากินทั้งนั้น แต่ก็นั่นแหละถิ่นก็กินไม่ได้อยู่ดี
แหม ดราม่าเก่งอะเราอะ
และถ้าใครจะแต่งงานหรือว่าจัดสัมมนา ที่นี่เขาก็มีห้องประชุมรับรองนะ จุคนได้มากกว่า 300 คนเลยนะ แม่กับพ่อจะลองแต่งงานใหม่อีกรอบไหมล่ะ
อันนี้เป็นวิวจากด้านหลังห้องประชุมนะคะ ก็จะมองเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ
ลืมบอกลืมบอกเขามี EV Charger ด้วยนะสำหรับลูกค้าโรงแรมชาร์จฟรีไปเลย ถ้าใครจะพาลูกๆมาเที่ยวนครพนม ไม่รู้จะพักโรงแรมไหน ที่แนะนำที่นี่เลย โรงแรมแม่โขงเฮอริเทจเขารับน้องหมาพันธุ์เล็ก น้ำหนักไม่เกิน 5 กิโล ค่าตัวอยู่ที่ 400 บาทต่อคืน คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ บาย